สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ มินตาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์หรือเรียกว่ามีสัมผัสพิเศษ มักจะได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกๆบ่อยๆ เธอเคยนำปัญหาที่เจอไปปรึกษากับร่างทรงมาบ้าง แต่ก็ได้คำตอบมาว่า มินตาเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่น สิ่งต่างๆที่ปรากฏให้เธอเห็นนั้น ส่วนใหญ่มักจะมาขอความช่วยเหลือจากเธอ แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เธอจำภาพนั้นติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันมินตาทำอาชีพเป็นพยาบาลแผนกผ่าตัด แต่ด้วยความที่ช่วงนั้นทางโรงพยาบาลเพิ่งเปิดใหม่ และยังขาดแคลนบุคลากร จึงทำให้ในตอนดึกบางครั้ง มินตาจำเป็นต้องมาช่วยงานในแผนกฉุกเฉินด้วย และคืนที่เกิดเหตุก็มาถึงในเวลาประมาณตี 3ก็ได้มีโทรศัพท์จากพลเมืองดีแจ้งเข้ามาว่า มีผู้บาดเจ็บ2ราย จากการประสบอุบัติเหตุรถชนกัน อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง และมีอาการสาหัสอย่างมาก เมื่อได้รับแจ้งเหตุ มินตาและทีมงานจึงจัดเตรียมอุปกรณ์และรีบกระโดดขึ้นรถเพื่อไปในที่เกิดเหตุทันที ในระหว่างทางคนขับใช้ความเร็วค่อนข้างมาก เพื่อต้องการจะไปถึงจุดหมาย และสามารถช่วยคนเจ็บได้ทันเวลา เวลาผ่านไปสักพัก รถพยาบาลก็มาถึงหน้าปากทางที่จะเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุ ในจังหวะที่รถพยาบาลกำลังขับเข้าไปในซอยเปี่ยวและมืด ก็ปรากฏว่ามีรถกู้ภัยของมูลนิธิวิ่งสวนออกมาจากซอยพอดี เมื่อพูดคุยกันผ่านทางวิทยุและได้ใจความว่า คนเจ็บอาการสาหัสและรอรถพยาบาลไม่ไหว ทีมงานมูลนิธิจึงได้ปฐมพยาบาลและพาขึ้นรถ เพื่อที่จะนำไปส่งโรงพยาบาลก่อน ซึ่งตอนนั้นก็ได้เจรจาโต้ตอบกันทางวิทยุสื่อสารว่า จะให้ย้ายคนเจ็บมาที่โรงพยาบาลหรือเปล่า แต่เมื่อได้รับคำตอบว่า หากจะย้ายคนเจ็บต้องเสียเวลาจอดรอรถพยาบาล ซึ่งอาจจะไม่ทันการซะก่อน จึงตัดสินใจไปกันคนละคัน และไปพบกันที่โรงพยาบาลทีเดียว มินตาและทีมจึงตัดสินใจเลือกที่จะกลับทางลัด เป็นถนนสองเลนเล็กๆ ลัดเลาะไปตามทุ่งนาและหมู่บ้านสลับกันเป็นระยะ ซึ่งเธอเองก็เคยใช้ถนนเส้นนี้เวลาสัญจรบ่อยๆ แต่ก็มักจะใช้ในเวลากลางวันเท่านั้น ซึ่งในเวลากลางคืน ถนนที่ว่านี้จะเปี่ยวและก็เงียบอย่างมาก แต่มันก็ล่นระยะทางได้เยอะพอสมควร ระหว่างขับรถ มินตาและทีมก็คุยกันไปและก็ช่วยมองทางกันไป เพื่อไม่ให้บรรยากาศในรถนั้นเงียบและวังเวง เพราะเส้นทางระหว่างนั้นมันมืดสนิท โดยนานๆทีจะมีไฟลายทางปรากฏให้เห็นบ้างซึ่งก็นาน ช่วงเวลาที่กำลังพูดคุยกับทีม และรถพยาบาลก็ขับมาถึงทางที่เป็นทางโค้งหนึ่ง ซึ่งตรงมุมหัวโค้งจะมีไฟลายทางส่องให้พอมองเห็น พี่อุ้ยที่เป็นคนขับรถก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงเรื่อยๆ จังหวะที่รถพยาบาลกำลังลดความเร็ว อยู่ดีๆเสียงคุยนั้นก็กลับเงียบสนิทขึ้นมาเหมือนนัดกันไว้ มินตารู้สึกขนลุกเหมือนทุกครั้งที่เธอมักจะเจอเรื่องราวหลอนๆและในทันทีทันใด สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเหมือนมีเด็กคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนนั่งอยู่ที่ริมทางโค้งและมินตาก็รู้ได้ทันทีว่า คงจะไม่มีเด็กคนไหนมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ในเวลาเกือบๆตี 3แน่ๆ ซึ่งจังหวะที่รถวิ่งเกือบจะถึงทางโค้งตรงนั้นแล้วยิ่งใกล้เท่าไหร่ภาพก็ปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นเท่านั้น คราวนี้มินตาตั้งใจมองอย่างเต็มสายตา และนั่นมันก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงทันทีและเธอก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านโค้งตรงนั้นสำหรับเธอมันช้าลงมากๆเด็กชายอายุประมาณ10 ขวบที่อยู่ในชุดนักเรียนสีขาวเต็มไปด้วยคราบเลือด และสวมกางเกงสีกากี กำลังนั่งคุกเข่าก้มหน้า ลักษณะท่าทางเหมือนกำลังร้องไห้ และเหมือนว่าเด็กคนนั้นจะรู้ว่ามีใครคนหนึ่งที่สามารถมองเห็นเขาได้ เมื่อรถเข้าใกล้ในระยะประชิด เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองมินตาอย่างช้าๆเลือดจากหัวก็ค่อยๆไหลลงมาจนถึงใบหน้าจนเลอะเทอะเต็มไปหมด ตอนนี้มินตาเห็นภาพชัดมาก ชัดถึงขนาดที่ว่าเห็นเด็กคนนั้นสวมใส่นาฬิกาข้อมือที่เป็นลายการ์ตูนด้วยซ้ำ ตอนนี้มินตาเหมือนกับจิตหลุดออกไป เธอเหม่อลอยและปล่อยให้รถคันนั้นวิ่งผ่านโค้งไป ในใจของมินตาคิดอยู่อย่างเดียวว่า มันคือผีแน่นอน เธอนั่งเงียบจนรถพยาบาลวิ่งออกมาจนถึงถนนใหญ่ และเมื่อตั้งสติได้ เธอก็เล่าให้เพื่อนในทีมฟังว่า เธอเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังก้มหน้าอยู่ที่ตรงบริเวณหัวโค้ง มินตาอธิบายลักษณะท่าทาง พร้อมกับเครื่องแต่งกายของเด็กคนนั้นให้เพื่อนของเธอฟังอย่างละเอียดและแม่นยำ เมื่อฟังจบทุกคนก็ได้แต่ตกใจและหน้าซีดจนมีน้องในทีมคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า ไว้รอให้ถึงโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูอะไร แล้วทุกอย่างก็อยู่ในความเงียบ ไม่มีการพูดคุยกันอีกเลยจนมาถึงโรงพยาบาล หลังจากที่มาถึงพี่คนขับก็ได้วนรถไปจอดหน้าห้องดับจิตน้องในทีมคนนั้นก็รีบจูงมือมินตาเข้าไปดูศพของเด็กคนหนึ่งภายในห้อง และศพที่มินตาได้เห็นตรงหน้าก็เป็นศพของเด็กคนนั้นที่นั่งอยู่ตรงทางโค้ง ทั้งเสื้อกางเกงนาฬิกาลายการ์ตูนและรอยแผลที่หัว ทันทีที่มินตาได้เห็นศพ เธอก็ขนลุกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วก็เป็นลมวูบหมดสติไป หลังจากตื่นขึ้นมาในตอนเช้า มินตาจึงรีบไปใส่บาตรให้น้องคนนั้นทันที ซึ่งเธอมีความคิดว่า วิญญาณน้องคนนั้นคงไม่ได้มากลับร่าง แล้วก็บังเอิญรถคันที่เธอนั่งไปนั้น ดันเป็นรถคันเดียวกันกับวันที่รับศพน้องมาที่โรงพยาบาล จึงทำให้วิญญาณของเด็กชายคนนั้น คงจะรอติดรถกลับมาหาร่างของตัวเองอีกด้วย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ